ครับก็ต้องสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมพบกับผมฉัตรอพอลโลรูปหล่อคนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาอยู่ในช่วงของรีวิวนักเตะน่าใช้นะครับวันนี้มาเอาใจเด็กผีกันดีกว่านะครับผมก็คือ Cristiano Ronaldo ปี 08 นะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณเพจ FIFA Online 3 Data นะครับผมที่มีข้อมูลดีๆแล้วก็ เป็น สคริปต์ดีๆของนักเตะนะครับผม ไว้ให้ผมใช้ในการทำคลิปนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพจ FIFA Online 3 Data ไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่พลังเริ่มต้นนะครับผมสถานะเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 82 นะครับเล่นได้ตำแหน่งคือ ปีกซ้ายปีกขวาและไอ RF นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับทีมผมไม่เคยมีเลย RF เนี่ย นะครับ ถ้าสมมุติเราซื้อบวก1มา stat จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าเลเวล 20 แล้วล่ะ นี่ครับ stat โหดมากนะครับผม การใช้ทักษะเนี่ย 5 ดาวเลยนะครับ ราคาในตลาดเนี่ย ราคาต่ำสุด ก็อยู่ที่ 5.8 ล้านนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 6.8 ล้านนะครับถือว่าคุ้มนะ 6.8 ล้านเนี่ยถ้าแลกกับ เนี่ยไอโด 08 มาเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับผมเชียร์ให้ซื้อเลย ไม่ต้องเด็กผีก็ได้ครับ ทีมอื่นก็ได้ผม ซื้อมาเลยครับคุ้มแน่นอนครับผม เรามาดูกันที่จุดเด่นกับจุดด้อยมั่งนะครับ จุดเด่นนะครับความเร็วความแข็งแกร่งเนี่ย ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ หายากนะครับที่จะมีใครมาหยุดเขาได้นะครับความสมดุลเนี่ยถือว่าดีนะครับผมล้มยากเสียบอลยากแถมยัง เวลาเสียจังหวะเนี่ยก็ยังตั้งตัวขึ้นมาได้ไวมากๆนะครับ ปี 08 เนี่ยเหมาะแก่การเล่นแบบเห็นแก่ตัวนะครับผม เพราะว่าความสามารถในการยิงประตูเนี่ยถือว่าคมทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังสามารถสร้างโอกาสในการยิงเองได้ดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกลนะครับ หรือว่าในกรอบเขตโทษเนี่ย ถือว่าถ้าเขาหลุดไปได้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับผม การยิงปั่นเนี่ยปี 08 เนี่ยถือว่าจะทำได้งามหมดจดเลยนะครับผม แต่ต้องระวังเรื่องการควบคุมแรงยิงนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องนี้นะครับผม ปี 08 เนี่ยเล่นท่าสำหรับสาย skill นะครับ ใครที่เล่นสาย skill เนี่ยเอา 08 ไปใช้เลยนะครับผม เล่นท่าได้มันมากครับผม บังคับง่าย แล้วก็เล่นท่าได้รวดเร็วนะครับ เลี้ยงบอลติดเท้ามากๆนะครับ แล้วก็ความขยันในการหาช่องเนี่ย และเติมเกมรุกเนี่ย จะยังทำได้ดีไม่เท่าปี 14 กับปี World Cup นะครับผม จุดด้อยนะครับ ช่วงเวลแรกๆเนี่ย จะหมดแรงง่ายนะครับผม แต่พอเวล 7 ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าหาข้อเสียของเขาไม่ได้เลยนะครับผม สรุปแล้วนะครับ 07 เนี่ยโรนัลโด 07 เนี่ยโหดยังไงนะครับ ปี 08 เนี่ยโหดกว่านะครับผม แต่ต้องทนเล่นไปจนถึงเวล 7 นะครับผม เวล 7 ขึ้นไปอะครับ เพราะว่าถ้าก่อนเวล 7 ก็อย่างที่บอกไปมันจะเหนื่อยง่ายนะครับผม ใช้ตั๋วจำลองลีกก็ได้ครับ แป๊บเดียวก็ถึงเวล 7 แล้วครับผม แต่ว่าความเฉียบขาดในการจบสกอร์เนี่ย จะยังไม่เท่าปี World Cup นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเด่นกับจุดด้อยนะครับ มาดูที่พลังแฝงบ้างนะครับ พลังแฝงของเขาเนี่ยมี 5 อย่างนะครับผม 1 นะครับ เป็นนักเตะที่มีทักษะในการลูกยิงฟรีคิกได้แรงมากนะครับผม 2 เป็นนักเตะที่มักจะพุ่งล้มเมื่อโดนเข้าปะทะนะครับ จะมีโอกาสได้ฟรีคิกหรือว่าจุดโทษสูงนะครับ 3 นะครับ เป็นนักเตะที่หวงบอลนะครับ มักจะไม่ยอมส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ มีผลในโหมดผู้จัดการทีมนะครับผม ก็คือโหมด manager นะครับ 4 นะครับ เป็นนักเตะที่มีไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นบอลนะครับ มีลูกเล่นบอลด้วยท่าทางผาดโผนนะครับ ก็คือ skill นั่นแหละนะครับผม สุดท้ายนะครับ เป็นนักเตะที่มีทักษะในการเลี้ยงบอลได้ดีนะครับผม ก็ผมแนะนำเลยนะ ใครที่ขาดปีกจี๊ดๆเนี่ย ซื้อไปใช้เลยครับ คุ้มแน่นอนครับผม ครับก่อนจากกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพจ FIFA Online 3 Data อีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพจFIFA Online 3 ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ที่คอยโปรโมทคลิปของผมมาตลอดนะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับ เพจนี้เป็นเหมือนกับข่าวทางฟุตบอลนะครับ ข่าวของเกมฟีฟ่าข่าวฮาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้าไปนั่งดูเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับผม แล้วก็นี่ครับมีผู้สนับสนุนใหม่นะครับผมก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเกมนะครับ แต่ว่า ใครที่แบบ มีปัญหาด้านสิวนะครับผมหรือว่า พวกจุดด่างดำริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ สบู่เพียวเซนต้าบิวตี้ซอฟนะครับผมนี่ครับรูปขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ราคาก้อนละประมาณ250 บาทนะครับแต่ว่า ใช้แล้วเนี่ยถือว่า ดีแน่นอนนะครับผมลองซื้อมาใช้แล้วเหมือนกันก็เป็นสิวอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผมก็แนะนำ คือไม่ได้ขายของนะครับคือเขาก็จ้างมานะครับผมเขาก็ อาจจะมี สิ่งตอบแทนให้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าช่วยกันนะครับผม เอาตรงๆเรื่องเงินก็ไม่เข้าใครออกใครหรอกครับนะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผม หรือว่ายังไง มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อให้แฟนก็ได้นะครับเผื่อ แฟนของท่านผู้ชมอาจจะดีใจอะไรอย่างนี้นะครับ ครับก็ยังไง ก่อนจากกันนะครับก็ ผมมีบริการนะครับ กดตั๋วจำลองลีกนะครับผม ราคาประหยัดกระเป๋ามากๆนะครับแล้วก็ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผม เอาเครดิตช่อง Apollo นี่เป็นประกันเลยนะครับไม่มีเกียร์แน่นอนนะครับก็ตอนนี้ปรับราคาใหม่แล้วนะครับผม180 นัดนะครับ50 ทูนะครับผม แล้วก็350 นัดนะครับ90 ทูนะครับ แล้วก็550 นัดนะครับผม150 ทูนะครับ ก็ถือว่าถ้าใครขี้เกียจกดนะครับก็มาใช้บริการผมได้นะครับยินดีให้บริการนะครับผมหรือว่าจะมา ดูคิวเช็คคิวเวลาว่างก่อนก็ได้นะครับ นะครับยังไงก่อนจากกันจากกันแล้วนี่หว่าจากกันเลยแล้วกันยังไงก็วันนี้ก็ขอ จากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันไหนยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ